เมืองสามอ่าง โปงลางโบราณ ผักหวานภูสวย ลำห้วยน้ำใส พริกเผ็ดถึงใจ บุญบั้งไฟตระการตา กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง จัดการศึกษานอกระบบการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนอำเภอห้วยผึ้งอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการสร้างนวัตกรรมที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ ใช้ชีวิตพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชน ให้เหมาะสมทุกช่วงวัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตามบริบทของสังคม และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคีเครือข่าย ได้มีส่วนร่วมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆ สาม จัดการศึกษาและพัฒนานำเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมาย สี่ พัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม การวัดและการประเมินผลในรูปแบบต่างๆ ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ห้า พัฒนาบุคลากรและระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินงานภายใต้นโยบายของนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และนางสาวประเสริฐดุลยนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีคณะครูและบุคลากรในการขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ ข้าราชการครูจำนวนสองคน ครูอาสาสมัครจำนวนหนึ่งคน คณะครูกศน.ตำบลจำนวนเก้าคน คณะครูสรช.จำนวนสามคน และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจำนวนหนึ่งคน กศน.อำเภอห้วยผึ้ง รับผิดชอบนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หกสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยสามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน นักเรียนผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน สามสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น เก้ ร้อยห้าสิบแปด คน ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอห้วยผึ้ง อยู่ในระดับดีเลิศ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งจัดการศึกษา เพื่อตอบสนองอุดมการณ์การจัดการศึกษา และการสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น โดยสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมนี้ ครูและผู้เรียนมีการวางแผนและการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกแบบกิจกรรมการเรียนให้กับผู้เรียน มีความสามารถในการอ่านและการเขียนได้คล่อง อ่านจับใจความ และการเขียนเชิงสร้างสรรค์ได้ พร้อมทั้งสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูรู้จักประยุกต์ใช้สื่อ สื่อการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษากศน.ผ่านระบบการบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ระบบ ไลน์ ระบบ Facebook ระบบ Google YouTube และ Google Classroom กศน.อำเภอห้วยผึ้ง จัดกระบวนการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา อาทิเช่น การจัดกิจกรรมโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย บุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในหัวข้อพระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจในรัชกาลที่สิบ สาม จัดกิจกรรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง สี่ จัดกิจกรรมโครงการคุณแม่วัยใสในวัยเรียน กิจกรรมการเรียนรู้การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น จากการดำเนินงานของกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ส่งผลให้นักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนเอเน็ตครั้งที่สอง กศน.อำเภอห้วยผึ้ง จากลำดับที่ สิบแปด ยกระดับเป็นลำดับ หก ของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาตินอกระบบโรงเรียนเอเน็ต ค่าเฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่สอง ผลประเมินมาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอห้วยผึ้ง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการจัดกระบวนการเรียนตามหลักสูตรการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โดยการจัดการศึกษาในรูปแบบการศึกษาหลักสูตรระยะสั้น ที่จัดตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีพ ทักษะชีวิตพัฒนาสังคมและชุมชน ซึ่งรวมไปถึงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบขั้นตอนการดำเนินการประเมินผล เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ มีการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ การนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการ รายงานผลรูปเล่มการจัดโครงการ มีระบบข้อมูลที่จัดเก็บรวบรวมหลักสูตร มีการรายงานรายบุคคล การทำทะเบียนรายงานผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่องทุกหลักสูตร เป็นต้น เรียกว่าระบบ ซี Smart โดยวิทยากรผ่านการอบรมวิทยากรด้านการศึกษาต่อเนื่องทุกหลักสูตร มีความรู้ความสามารถตรงหลักสูตรการจัดการศึกษาต่อเนื่องและการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านกิจกรรมและโครงการดังต่อไปนี้ โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ดังนี้ หลักสูตรการทำอาหารขนม หลักสูตรการเย็บเสื้อด้วยมือ หลักสูตรการทอผ้า หลักสูตรการทำทุง หลักสูตรการทำกล้วยฉาบหลักสูตรการทำเจลล้างมือ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ดำเนินการดังต่อไปนี้ หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างปูนกระเบื้อง หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตร ห้าสิบ ชั่วโมง ดำเนินการดังต่อไปนี้ หลักสูตรการเย็บเสื้อด้วยมือ หลักสูตรการปลูกพืชปลอดสารพิษ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการดังต่อไปนี้ โครงการอบรมให้ความรู้วินัยจราจร โครงการกิจกรรมรักษาและดูแลสุขภาวะในผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่า สูงวัยใส่ใจสุขภาพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินงานดังต่อไปนี้ โครงการเรียนรู้การจัดการขยะ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ประสิทธิภาพผลการบริหารจัดการขยะ โครงการรู้ทันป้องกันไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำต้นแบบโคกหนองนาโมเดลอำเภอห้วยผึ้ง การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานดังต่อไปนี้ การการเพิ่มประสิทธิภาพ ผลการบริหารจัดการขยะ โครงการรู้ทันป้องกันไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โครงการปลูกพืชสมุนไพรต้านไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โครงการการขับเคลื่อนการขยายผลการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมถอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับรองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีการขยายผลสู่ผู้เรียน ประชาชน และเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้บุคลากรของสถานศึกษา สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดผลิตภัณฑ์สินค้าออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบสมุนไพรจากฟักข้าว โครงการมหกรรมวิชาการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการประเมินมาตรฐานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย อยู่ในระดับยอดเยี่ยม กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการนำนโยบายการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อยกระดับทักษะการเรียนรู้ของประชาชน เพิ่มอัตราการอ่าน โดยมีการวางแผนการดำเนินงานและการจัดทำโครงการต่างๆ ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย และความต้องการของผู้รับบริการทุกช่วงวัย ทั้งในรูปแบบเชิงรับและเชิงรุก มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ผ่านเว็บไซต์ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง เว็บไซต์สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เฟซบุ๊ก แฟนเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง และเว็บไซต์ YouTube มีการดำเนินงานกิจกรรมและโครงการดังต่อไปนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างจินตนาการเด็ก โครงการครอบครัวรักการอ่าน โครงการส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุ โครงการสองเมษายนวันรักการอ่าน โครงการส่งเสริมการอ่านสมาร์ทโฟนกับรักการอ่าน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านน้อย โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านคาราโอเกะผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รถโมบายเคลื่อนที่ กศน.ตำบลไข่นน จากการดำเนินงานส่งผลให้กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลชมเชยการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาบุคลากรกศน.อำเภอเขตตำแหน่งบรรณารักษ์ดีเด่น สอง รางวัลชมเชยการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม มาตรฐานคุณภาพบริหารจัดการสถานศึกษา กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้มีนโยบายและจุดเน้นในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ ความชำนาญในการจัดกิจกรรมการเรียน การวัดผลประเมินผลที่หลากหลายรูปแบบ วิจัยในชั้นเรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียน ผู้รับบริการเห็นความสำคัญ และความจำเป็นของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง สถานศึกษาจัดส่งเสริมให้ทุกงาน กิจกรรม โครงการ ดำเนินงานในระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง และจัดให้มีระบบนิเทศติดตามผล ประมวลผลอย่างสม่ำเสมอ และการนำผลนิเทศเป็นข้อมูลในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการร่วมกันกับบุคลากรและภาคีเครือข่าย สาม การพัฒนาระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ ถูกต้องครบถ้วน ทันสมัย เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการจัดการศึกษาที่ยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มงาน สี่ สถานศึกษาส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความชำนาญในการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง ติดตามผลการดำเนินงาน และการรายงานผลการบริหารความเสี่ยงให้เป็นรูปธรรม ห้า สถานศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ พร้อมทั้งติดตามผลอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานส่งผลให้กศน.อำเภอห้วยผึ้งได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลใบเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลส่งเสริมประชาธิปไตยดีเด่นระดับอำเภอ เข้าร่วมประกวดศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยดีเด่นระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ สาม กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงศึกษาธิการ สี่ รางวัลสถานศึกษาสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียง สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า รางวัลกศน.ต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ระดับอำเภอเขตของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลทั้ง สี่ ตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ